สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ทุกคนนะคะ ไมซุงค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องหอมเองมีข่าวดีนะคะ จะมาบอกให้กับเพื่อนๆพี่ทุกคนได้ทราบกันนั่นเองนะคะ วันนี้ที่น้องหอมรอคอยนะคะมาถึงแล้ว นั่นก็คือพาสปอร์ต <laughs> ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าน้องหอมเองยื่นเรื่องขอวีซ่าไปนะคะ ตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะคะ และตอนนี้นะคะวีซ่านะคะ หรือว่าพาสปอร์ตของน้องหอมได้มาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ เตรียมตัวที่จะเข้ากรุงกันแล้วนะคะ นี่ทั้งของน้องหอมและก็พี่พลนะคะ ขอวีซ่าไปตั้งแต่วันที่ประมาณเท่าไหร่วันที่ 5 นะคะ ออกเดินทางวันที่ 5 นะคะ ไปถึงที่นู่นอีกอะไรเงี้ย คือเราต้องรอประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ กว่าจะได้วีซ่านั่นเองนะคะ แล้วก็หลังสงกรานต์นะคะ ได้วีซ่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ และมีพี่ๆเพื่อนๆหลายคนมากที่คอมเมนต์มาบอกว่าเอาน้องหอมจะมากรุงเทพไม่ใช่เหรอทำไมยังไม่เห็นมาสักทีนะคะ ก็คือตอนนั้นอะที่น้องหอมบอกว่าจะไปกรุงเทพนั่นก็คือแบบกำลังดำเนินการในการเรื่องของ ยื่นเรื่องขอวีซ่านะคะ ขอวีซ่าอยู่นะคะ แล้วก็น้องหอมเชื่อว่าพี่ๆน่าจะดูคลิปของน้องหอมไม่จบแน่เลยใช่ไหมคะ ก็เลยไม่รู้ว่าน้องหอมไปตอนไหนนะคะ ในคลิปแรกตอนนั้นที่น้องหอมได้พูดน้องหอมก็บอกอยู่แล้วนะคะ ว่าน้องหอมจะไปตอนสิ้นเดือนนะคะ หรือว่าหลังสงกรานต์นั่นเองนะคะ ได้บอกแบบนี้อยู่นะคะ แต่น้องหอมเชื่อว่าพี่ๆที่ถามเข้ามาน่าจะ ชมคลิปน้องหอมไม่จบแน่เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าวันนี้ที่น้องหอมรอคอยนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะพาสปอร์ตที่ยื่นเรื่องขอวีซ่าไปนะคะ ได้มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือเตรียมตัวออกเดินทางนะคะ สิ้นเดือนของเดือนนี้นะคะ แล้วก็รอเจอกันนะคะว่าไม่ว่าพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ เห็นน้องหอมไม่ว่าจะจุดไหนตรงไหนก็สามารถทักทายได้นะคะ ก็น้องหอมกับพี่พลนะคะ จะพากันเข้ากรุงเทพครั้งแรกนั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะมีพี่ๆหลายคนเมื่อวันก่อนนั้นน้องหอมไลฟ์สดนะคะพี่ FC คอมเมนต์เข้ามาบอกว่าอยากเห็นไม่ใช่อยากรู้ว่าตอนนี้ค่าเงินของพม่านะคะ อ่อนค่าหรือว่าลดหรือว่าขึ้นอะไรเงี้ยอยากรู้ว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ น้องหอมก็ได้ตอบไปในไลฟ์สดนะคะ ว่าน้องหอมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าที่ท่าเดื่อที่น้องหอมอยู่นะคะ เราใช้เป็นเงินบาทนะคะ เราไม่ได้ใช้เงินพม่านะคะ ส่วนเงินพม่านี่คือจะใช้ในช่วงที่ จ่ายระหว่างด่านหรือว่าค่าผ่านทางอะไรแค่นี้เองนะคะ ที่ใช้เงินพม่านะคะ นอกเหนือนั้นใช้จ่ายกินชีวิตหรือว่าซื้อของอะไรเงี้ยเราใช้จ่ายเป็นเงินไทยทุกบาทเลยค่ะ น้องหอมก็เลยไม่รู้ว่าตอนนี้ค่าเงินของพม่าอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ น้องหอมก็ได้บอกไปในไลฟ์สดแล้วว่าถ้าอยากรู้ต้องถามพี่น้องชาวเชียงตุงนะคะ เพราะว่าทางเชียงตุงเขายังใช้เงินพม่ากันอยู่นั่นเองนะคะ แต่ที่ท่าเดื่อนี่คือใช้เงินไทยทุกบาทเลยนะคะ เงินจ้านี่คือแทบไม่ได้ใช้เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้น้องหอมจะ ไปในธนาคารอีกรอบนึงนะคะ จะพาพี่ทุกคนไปถอนเงินนะคะ ไปถอนเงินจากธนาคารพม่านะคะ เพราะว่า คลิปที่แล้วนะคะที่น้องหอมได้พาไปนี่คือเอาเงินไปใส่ในธนาคารนะคะแต่ว่ารอบนี้จะไปถอนนะคะเพราะว่าการที่เราจะขอวีซ่านั้นมันจะต้องมีเงินอยู่ในธนาคารนะคะคนละ2ล้านจัดนะคะก็เอาคร่าวๆก็คือจะตกอยู่ประมาณ 20,000 บาทนั่นเองนะคะและตอนนี้น้องหอมก็จะกำลังจะไปถอนมาเพราะว่า ดำเนินการในการขอวีซ่าได้เรียบร้อยแล้วนะคะน้องหอมถามพี่คำอีดูนะคะพี่คำอีบอกว่าถ้าวีซ่ามาแล้วเราก็สามารถถอนตังออกได้เลยนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องหอมจะไปถอนตังแล้วก็จะไปแลกเงินด้วยอยากรู้ว่าค่าเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะคะถ้าน้องหอมไม่ถอนนี่คือไม่มีตังที่จะไปเที่ยวกรุงเทพค่ะจริงๆนะคะตอนนี้คือของพี่พ้นเล่มนึงของน้องหอมเล่มนึงนะคะจะมีเล่มละ 20,000 บาทนะคะ แต่ว่าไม่ใช่เงินของน้องหอมทั้งหมดเพราะว่ายืมแม่มา <laughs> ยืมแม่ในการไปขอวีซ่านะคะตอนนี้ก็คือมันนานเหลือเกินแล้วนะคะก็เลยต้องไปถอนตังมาเพื่อที่จะคืนแม่นั่นเองนะคะแล้วก็น้องหอมก็แทบจะไม่มีตังใช้จ่ายประจำวันแล้วเพราะว่าตังที่มีอยู่เอาไปเข้าในธนาคารเพื่อไปขอวีซ่าแล้วนะคะตอนนี้พอวีซ่ามาก็เดี๋ยวจะต้องไปรีบถอนแล้วก็เดี๋ยวจะไปแลกดูนะคะว่าตอนนี้ค่าเงินพม่านั้นอยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะก็วันนี้เดี๋ยวจะพาพี่ๆทุกคนทางบ้านไปรับชมไปรู้กันด้วยนะคะว่าอยู่ที่เท่าไหร่น้องหอมก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าเงินพม่าเปลี่ยนเป็นเงินไทยอ่ะเงินจะได้ลดลงหน่อยนะคะถ้าเป็นเงินไทยแลกพม่าจะได้เยอะกว่านะคะแต่ว่าอันเนี้ยแน่นอนว่าน้องหอมจะต้องขาดทุนนิดนึงนะคะเพราะว่าในการที่จะแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยกลับมานั้นอ่ะมันจะได้น้อยกว่านั่นเองนะคะแล้วก็เรื่องของอีกเรื่องนึงนะคะที่น้องหอมได้ทำคลิปไปนะคะเรื่องของการเปิดธนาคารที่ทางฝั่งไทยนะคะที่ล่าสุดไปแล้วไปไม่ได้นะคะมีพี่ๆหลายคนที่คอมเมนต์มาบอกว่าทางฝั่งพม่าที่น้องหอมอยู่ไม่มีธนาคารหรอทำไมถึงต้องมาเปิดที่ฝั่งไทยนะคะเพราะว่ามีค่ะนะคะธนาคารของทางฝั่งพม่านั้นนะคะเวลาเราจะเอาเงินไปเข้าธนาคารนะคะเขาจะเอาแค่เฉพาะเงินพม่านะคะเขาจะไม่ได้รับเงินไทยนะคะหมายถึงว่าที่ธนาคารนะคะแต่ถ้าข้างนอกอ่ะเราจ่ายเงินบาทอยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นในธนาคารอ่ะมันเป็นในประเทศพม่านะคะก็เขาจะสะสมเฉพาะเงินพม่าเท่านั้นเขาจะไม่ได้เอาเงินไทยนะคะถ้าเราจะเก็บตังค์เราต้องไปแลกเป็นเงินพม่าแล้วก็เข้าธนาคารอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าน้องหอมอ่ะไม่ได้อยากเก็บเงินพม่าอยากเก็บเงินไทยมากกว่าก็เลยอยากมีบัญชีเป็นของตัวเองนะคะไม่ว่าจะเงินเข้าหรือเราจะโอนใช้จ่ายอะไรต่างๆมันก็จะได้ง่ายนั่นเองนะคะเวลาเราเก็บเงินไทยอ่ะ คือเวลาค่าเงินมันลงมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าเวลาแลกเงินพม่าใส่ในธนาคารเวลามันลงนี่คือลงปุ๊บอะไรเงี้ยกลัวว่าจะขาดทุนนะคะก็เลยไม่ได้อยากแบบว่าไม่อยากสะสมเงินพม่าอยากสะสมเงินไทยมากกว่านะคะถ้ามีตังก็เวลาใช้จ่ายอะไรมันก็ง่ายเพราะว่าที่บ้านน้องหอมเราก็ใช้เงินไทยอยู่แล้วพอข้ามไปที่ไทยเราก็ใช้เงินไทยนะคะในการซื้อของอะไรเงี้ยเราก็สามารถสแกนจ่ายได้นั่นเองนะคะแต่ทุกวันนี้น้องหอมไม่มีธนาคารเป็นของตัวเองนะคะหมายถึงว่าธนาคารไทยนะคะไม่มีเป็นของตัวเองก็เลย จะไปขอเปิดแต่มันเปิดไม่ได้นะคะ <laughs> ก็เสียใจอยู่เหมือนกันเพราะว่าวันก่อนที่ไปนี่คือคาดหวังมากในการที่ว่าคิดว่าได้แน่นอนนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่ได้นะคะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยววันนี้จะพาไปแลกเงินแล้วก็เดี๋ยวไปดูค่าเงินของพม่ากันหน่อยดีกว่านะคะว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้จะไปกันที่ท่าขี้เหล็กเพื่อไปถอนเงินโดยเฉพาะนะคะอ่ะเดี๋ยวไว้เจอกันที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ถึงแล้วนะคะตอนนี้น้องหอมมาถึงท่าขี้เหล็กเรียบร้อยแล้วนะคะพี่ทุกคนเดี๋ยวจะหาที่จอดรถแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเอาอ๋อนึกว่าธนาคารปิดไม่ได้ปิด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปถอนตังก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแลกทีหลังอีกทีนึงอย่างแรกเราต้องไปต่อคิวแล้วก็ไปถอนตังจากธนาคารก่อนนั่นเองนะคะและในธนาคารเขาไม่ให้ถ่ายคลิปนะคะพี่ทุกคนเดี๋ยวก็ จะเป็นยังไงเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวก็ติดตามชมต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะคะอธิบายไม่ถูกนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขั้นตอนแรกนะหอมจะต้องไปต่อคิวแล้วเดี๋ยวไปถอนตังก่อนนั่นเองนะคะ ตอนนี้น้องหอมไปถอนเงินจากธนาคารมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ถุงละ2 ล้านจัดนะคะ อีกถุงนึงของพี่พลอีกถุงนึงของน้องหอมนะคะได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวจะไปเปลี่ยนเป็นเงินไทยกลับมาเหมือนเดิมนะคะรอดูซิว่าจะได้เท่าเดิมไหม <laughs> เดี๋ยวจะไปแลกที่ร้านเดิมนี่แหละนะคะร้านเดิมก็คืออยู่ตรงฝั่งตรงข้ามของธนาคารเลยนะคะข้างหน้านะคะ ชื่อร้านว่าสวยเมมานะคะเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเป็นเงินไทยเหมือนเดิมคืนรอดูซิว่าจะได้เท่าเดิมไหมจะได้หรือได้กำไรหรือขาดทุนเดี๋ยวมาดูกันนะคะมา
သိန်း40 သိန်း40 လောက်ရတဲ့တော့သူကသိန်း40လုံးမှ3600ရ
3600 哦，在那外边有头
940
940เองวันก่อนนี่มัน970ใช่ไหมเรามาใส่อ่ะ <laughs> ขาดทุน30 บาท นับเงินนะคะว่าเขาตรวจสอบดูก่อนว่าตังครบไหมนะคะแต่อันนี้คือเราเพิ่งเอานำออกจากธนาคารมานะคะ เราต้องเช็คดูก่อนว่าแบงค์มันครบไหมอะไรอย่างนี้นะคะ บอกเลยว่าเงินพม่าเยอะมากนะคะ4 ล้านจาร์ดก็คือจะตกประมาณ จะได้อยู่ประมาณ 30,000 กว่าบาทเองนะคะขาดทุน30 บาท
37,000 37,000แล้วนะ
ตอนนี้ได้กลับคืนมา 37,600 บาทเราขาดทุนเท่าไหร่เนี่ยวันก่อนนี่คือ10,000 เอ้ย 38,800 บาทเนาะเราขาดทุนเท่าไหร่เนี่ย สมองไม่เดินแล้วตอนนี้อากาศมันร้อน <laughs> ไปเดี๋ยวตอนนี้เราไปกลับไปขึ้นรถก่อนนะคะขาดทุนอยู่นิดนึง เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึงไปอยู่ในรถกัน ตอนนี้นะคะน้องหอมขึ้นมาบนรถแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้สมองไม่ค่อยเดินสักเท่าไหร่เพราะว่าแดดมันร้อนนะคะ นี่วันนี้น้องหอมไปแลกตังมาเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เหมือนจะเยอะแต่ไม่ได้เยอะนะคะขาดทุนนะคะเพราะว่าอันนี้ <coughs> ยังไงน้องหอม2 ล้านจัดพี่พล2 ล้านจัดนะคะแล้วก็ไปแลกไปถอนมาจากธนาคารนะคะเดี๋ยวจะมาลองบวกลบดูนะคะสมองมันไม่เดินแล้วนะคะเดี๋ยวต้องใช้เครื่องคิดเลขนิดนึงนะคะ ตอนน้องหอมมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินพม่านะคะตอนนั้นนี่คืออยู่ที่100,000นะคะอยู่ที่970 บาทนะคะแต่เมื่อกี้น้องหอมถามว่าเงินพม่าแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าอยู่ที่ อะไรอ่ะ940เอ้ยใช่ไหม940นะคะเดี๋ยวลองลบดู ตอนมาแลก4 ล้านจัดนะคะก็ให้เขาไปอยู่38,800 บาท 8,800 บาทนะคะ ลบ 37,600 บาท นี่ เห็นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะน้องหอมขาดทุนอยู่ 1,200 1,200ก็แสดงว่าพี่พล600 บาทน้องหอม600 บาทนะคะโอ้ แสดงว่าโอ้คนที่เขาเปิดร้านแลกเงินเขาได้เยอะขนาดนี้เลยนะคะสมมุติว่าอันนี้คือน้องหอมแค่แลกเปลี่ยนแค่นิดเดียวถ้าสมมุติว่าคนที่เขามาฝากหรือว่ามาแลกแบบเยอะๆเขาจะได้วันหนึ่งเขาจะได้แบบรายได้เยอะขนาดไหนนะคะดูอันนี้ขนาดน้องหอมกับพี่พลมาแลกแค่แป๊บเดียวเขาได้กำไรจากเราไปแล้ว600 บาทนะคะโอ้น้องหอมขาดทุนตั้ง600 บาทเลย <laughs> นะคะแต่ว่าถ้ายังไงอ่ะถ้าช่วงนี้นะคะเงินพม่ามันอ่อนค่านะคะถ้าคนที่แบบมีตังอยู่แล้วอะไรเงี้ยสะสมเงินพม่ามันก็ดีอย่างนึงถ้าวันข้างหน้าเงินพม่ามันขึ้นนะคะก็จะแลกเปลี่ยนเงินไทยก็จะได้เยอะนั่นเองนะคะแต่น้องหอมอ่ะไม่กล้าเสี่ยงหรอกนะคะเพราะแล้วก็อีกอย่างนึงน้องหอมก็แบบไม่ได้มีงบเยอะในการที่แบบไม่ได้มีงบ พอสำหรับที่จะมาสะสมได้นะคะก็แบบมีแค่พอกินพอใช้นะคะตอนนี้ที่น้องหอมมาถอนเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปคืนแม่นะคะเพราะว่ายืมตังแม่มานะคะ 20,000 บาท <laughs> ยืมตังแม่มาเดี๋ยวต้องไปคืนแม่เพราะว่ายืมมานานแล้วนะคะยืมมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์แล้วนะคะเพราะว่าบอกแม่อยู่ว่าเดี๋ยวหลังสงกรานต์พอวีซ่ามาเดี๋ยวจะถอนมาคืนให้นะคะตอนนี้ก็นานพอสมควรแล้วนะคะพอวีซ่ามาก็คือรีบถอนตังไปให้แม่ก่อนเพราะว่า อีกอย่างหนึ่งน้องหอมก็จะต้องใช้เหมือนกันนะคะก็เลยมาถอนเลยดีกว่าถึงแม้ว่าจะขาดทุนก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตอนที่นำเงินอะไปใส่ในธนาคารนะคะน้องหอมไม่มีทุนในการที่จะไปใส่ในธนาคารเพราะว่าการที่เราจะไปขอวีซ่าเพราะว่าทางวีซ่าเขามีกฎของเขานะคะว่าเราจะต้องมีเงินในธนาคารคนละ2 ล้านจาร์ในการที่จะไปขอวีซ่าอะไรเงี้ยนะคะถ้าไม่มีตังก็คือเขา จะไปยื่นเรื่องขอวีซ่าไม่ได้นั่นเองนะคะก็เลยแบบต้องยืมตังค์แม่มาก่อนนะคะ อันนี้พูดเรื่องจริงนะคะไม่ได้อ้อมไม่ได้แบบไม่ได้โกหกนะคะไม่ได้อวดรวยด้วยแต่ว่าพูดเรื่องจริงอ่ะตอนนี้เรียบร้อยแล้วพี่ๆทุกคนก็รู้แล้วนะคะตอนนี้เงินไทยเงินพม่ามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินไทยนะคะก็อยู่ที่940 บาทนะคะถ้าเงินไทยมาเปลี่ยนเป็นเงินพม่าก็อยู่ที่970 บาทนั่นเองนะคะประมาณนี้นะคะพี่ๆทุกคน เป็นยังไงกันบ้างถ้ามาเที่ยวทางฝั่งนี้แน่นอนว่ายังไงอะได้เงินพม่าเยอะแยะแน่นอนถ้ามาแลกแค่ 1,000 นะคะได้เงินเป็นแสนแสนกว่าเลยนะคะ <laughs> ประมาณนี้นะคะในคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกอย่างนะคะในการดำเนินการที่จะไปกรุงเทพเรียบร้อยหมดแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันสิ้นเดือนนี้นะคะเดี๋ยวน้องหอมจะวิ่งตรงไปที่กรุงเทพเลยนะคะแต่จะไปไหนที่ไหนกันบ้างน้องหอมยังไม่เอ่ยนะคะก็รอดูรอติดตามดูนะคะแล้วก็ขอบอกแค่นี้ว่าน้องหอมไม่ได้ไปแค่คนเดียวนะคะไปกับพี่พลและยังมีคนอื่นอีกหลายคนนะคะก็จะเป็นใครและมีใครบ้างนะคะน้องหอมเชื่อว่าถ้าพี่ๆทุกคนรู้แล้วอาจจะต้องว้าวเลยนะคะประมาณนี้รอลุ้นกันนะคะว่าจะมีใครบ้างนะคะเดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เจอกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ช่องน้องหอมด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย